วัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ เราก็จะเดินทางกลับนะคะ ตอนนี้นะคะ มาสนิมมาจำปามา กลับก่อนนะคะ ยายเผินยังไม่มาเลยนะคะ รอยายเผินก็จนเหนื่อยแล้ว ยายเผินขึ้นเขาไปหาหวายที่ป่าคนเดียวนะคะ บนภูเขาคนเดียว ไปกับหมาของยายเผินนั่นแหละ ตอนนี้ย่าก็เหนื่อยรอเมื่อยแล้ว ไม่มาสักที ย่าก็จะกลับลงไปแล้วนะคะ ไป พาจำปาเดินก่อน ไปจำปาไป เรา ไปไป เดินรอยายเผิน กลับรอยายเผิน ยายเผินแกเร็วกว่าเรา <coughs> เราก็ค่อยกลับลงไป มา ลงได้ไหม มา ลงได้ไหม ไป ค่อยๆเดินกลับ มา ลงมา มา อย่ากลิ้งเด้อ โอ้โห เก่งจัง ไป เอา กลับก่อน กลับก่อนยายเผิน รอยายเผินนาน ถ้ายายเผินหลงป่าเราก็จะค่ำ ช่างเถอะ ยายเผินแกเก่งอยู่ มาก่อนเรา กลับก่อน มา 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 ไป กลับก่อนไป ค่ำแล้ว ไม่รอแล้ว โอ้ ทางลง ทางลงเขา โอ้ จำปาจะลงได้ไหมเอ่ย มาจำปามา มาลงมา โอ้ เก่ง นี่จำปาเก่ง มา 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 ลงมา โอ้ เก่งเว้ย เก่งเว้ย ลงมา ไป เรากลับกันก่อน เผื่อยายเผินจะมา โอ้ย ให้ยายเผินกลับกับ ยายเผินก็มีหมาอยู่สองตัว เจ้าดำกับเจ้าเนี่ย ดอกเนี้ย เราก็จะมากันก่อน ตอนนี้เดินทางกลับกันนะคะ กลับกับจำปานะคะ เดินทางกลับกับจำปาก่อน มาลูกมา โอ้ย ลงมา ลงมา มา มา อ้าว ลงได้ไหม โดดเลย โอ้โห เก่ง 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 มา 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 ไป ยายเผินแกยังไม่มาแต่เขา โอ้ยเราก็ รอซะเหนื่อยแล้ว ค่อยเดินขับ เราเดินช้า ยายเผินแกเดินเร็ว เดี๋ยวแกก็ทันเราหรอก เราค่อยๆเดินกลับ ตรงนี้เป็น สำนักสงฆ์ของหลวงปู่เดชนะคะ มีถ้ำที่ถ่ายให้ดู โอ้ มาหรือยังเนาะ ยายเผินเอ้ย อ่ะ ค่อยๆเดิน เดินรอยายเผิน มาเรา เดินทางรอยายเผิน มามา มาเร็ว มาเร็ว พรุ่งนี้คงจะพาพักผ่อนแหละจำปาเอ้ย ย่าไม่พามาขึ้นเขาหรอก ย่าก็เหนื่อยเหมือนกัน ยายเผินคงจะได้ผักหวานเยอะ ลงได้ไหม ลงได้ไหมโอ้ยทางชันมาก เป็นก้อนหินด้วย โอ้ลงได้ไหม ลงได้ไหม ลิ้นห้อยแล้ว ลงมา โอ้ ลงได้เว้ย ไป เก่งเก่ง เก่งเก่ง อุ้ย ตอนนี้เราก็จะเดิน กลับกันนะคะ มากับ จำปานะคะ กลับกับจำปา มามามา มาจำปามา มาเรื่อยๆ พักไปเรื่อยๆแล้ว โอ้ย มันไม่ไหว ถ้าเราเดินเร็วไม่ได้เราก็ค่อยเดินกลับ เดี๋ยวยายเผินก็ทันเราหรอก ยายเผินแกเร็ว นี่คือไม้โกะนะคะ หน่อไม้โกะ ลงได้ไหมเอ่ย มาดูลาดเจียวจะลงได้ไหม มาดูจำปาจะลงได้ไหม <laughs> เก่งจำปา ไป กลับกันเราจำปา จำปาก็เดินล่ะ ตามหลังต้อยต้อย ตามหลังย่าต้อยต้อย อุ้ย ออกก่อนแล้ว ไปวิ่งก่อนเลย ไปวิ่งก่อนเลย โอ้ ไป โอ้ วิ่งไปก่อนเลย ไป อ่ะ วิ่งก่อน วิ่งก่อน โอ้ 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 จะล้ม ไป ใบตอง อ่ะ วิ่งก่อนเลย ไป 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 รู้จักไหม จำทางได้ไหม จำทางได้ไหม ไป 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 พาย่าไป อย่าพาหลงนะ จำทางได้ไหม โอ้ย พาไปไสผุ่น สิพาหลงเลยเด้บาดนี้ อ้าว ไปแล้ว เอ้า มา ข่อยมาพี้ เจ้าบ่เบิ่งบ่ทาง เออ นี่ มา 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 ทางอยู่ที่นี่ อย่าพาหลงเด้อ ใครจะพาใครหลงทีนี้ ใครเนาะจะพาใครหลง ย่าพาหลงหรือเปล่า มา มา กัดไม้กัดตอกอยู่นั่นแหละ ฮะ มา มา เดี๋ยวย่าพาหลงนะ ไป ไปพักอยู่ที่ข้างล่าง ไปรอยายเผินอยู่ข้างล่าง โอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เราเดินนำหน้ามาก่อนนะคะ รอยายเผินมานะคะ ยายเผินก็ โอ้ ไปหาของป่าที่บนเขายังไม่กลับลงมา ส่วนเรากับจำปามาก่อนนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ